ผู้ใหญ่บ้านคำนางรวยนะคะ เก็บมะม่วงในสวนวันละเล็กวันละน้อย กวนขายสร้างรายได้เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ในช่วงนี้มะม่วงของเกษตรกรเริ่มสุก บางครัวเรือนเก็บไว้กิน เก็บไปฝากญาติพี่น้อง และเก็บรวบรวมไว้เพื่อทำมะม่วงกวน เก็บไว้กินในครัวเรือน และแบ่งขายสร้างรายได้ เป็นค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นางปิยรัตน์ยืนสุขผู้ใหญ่บ้านคำนางรวย ตำบลคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ในช่วงนี้ซึ่งเป็นฤดูกาลของมะม่วง ตนได้เก็บมะม่วงสุกจากสวนแล้วนำมากวน โดยกวนแบบธรรมชาติ เนื่องจากมะม่วงมีความหวานโดยธรรมชาติอยู่แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลทราย ใช้เวลากวนไม่ต่ำกว่า สอง ชั่วโมง ทิ้งไว้ให้เย็น ก่อนที่จะนำไปตากแดดประมาณ สาม แดด และแพ็คส่งขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท นางปิยรัตน์ยืนสุขผู้ใหญ่บ้านคำนางรวยกล่าวต่ออีกว่า ตนเองและครอบครัวยึดอาชีพทำมะม่วงกวนส่งขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยได้สืบทอดอาชีพนี้มาจากแม่ การนำมะม่วงมาแปรรูปเป็นแผ่น จึงถือว่าเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต สำหรับใครที่สนใจมะม่วงกวนในราคากิโลกรัมละ สองร้อย บาท หรือจะซื้อ ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาทก็ได้ สามารถซื้อได้ที่ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านคำนางรวย หรือจะให้จัดส่งถึงบ้าน โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์
มาจากสวนค่ะ เพราะว่าปีนี้ผลผลิตออกเยอะ
อืม
มะม่วงจะเยอะหน่อยค่ะ
เห็นบอกว่ากวนธรรมชาติทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ สุกธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้ใส่สี
อืม
ค่ะ
แล้วช่องทางการจำหน่ายอะคะเราเปิดยังไงบ้าง
ก็ปกติก็จะทำทุกปี จะขายในเพจ ก็วางขายในหมู่บ้านค่ะ
อืม
ลูกค้าประจำเขาก็จะเคยซื้อเคยชิมเขาจะมาทุกปีค่ะ
ทุกปีใช่ไหมคะเราขายยังไงบ้างคะ
ค่ะ กิโลกรัมละ สองร้อย บาท แต่บางคนก็ซื้อครึ่งกิโลทำเป็นแพ็กเกจ ยี่สิบห้าสิบ ก็ซื้อก็ขายค่ะ
ก็มีนะคะ ส่งไหมคะ
ก็ส่งค่ะ
ถ้าสนใจสามารถเดินทางมาซื้อเองได้ที่ไหนบ้างแล้วก็
ที่ ที่ร้านกาแฟผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน คำนางรวยหมู่ที่สิบค่ะ
เบอร์โทรแล้วค่ะ
ค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ